สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวพรพัฒน์สุขเราค่ะ ชื่อเล่นชื่อออมค่ะ
น้องออมอายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบเอ็ดค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดเนาะตอนนั้นนี่ทำอะไรอยู่คะ
อ่าเพิ่งเรียนจบค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็โดนบังคับมาไหม
อืม ไม่ค่ะ หนูบังคับให้แม่จ่ายตังค์ให้มาค่ะ
โอ้น่ารัก
<laughs>
น่ารักอย่างนี้นะคะแล้วก็ไอเจอครูได้ยังไงแม่หาให้
อ่ามีเพื่อนของแม่แนะนำมาค่ะ ว่าถ้าจะเรียนให้มาที่นี่ใช่หนูมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อืม
แต่ครูเขาบอกว่ามันเต็มได้เดือนนี้ใช่
มันเต็มแล้วเนาะก็เลยแต่จริงๆไอเดือนนี้เขาเดือนนี้เขาก็ไม่ได้มีโอกาสเนาะมีมีคนหนึ่งที่เขาเขาไม่ทัน
ใช่ค่ะ
น้องเลยได้มา อะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะเอาตัวมือค่ะตัวมือให้เพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ชื่อค่ะ
นัสลันสาราจันนะคะ ชื่อเล่นชื่อแก้วค่ะ
แก้วค่ะอายุค่ะ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
อืมก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่คะ
หลายอย่างเลยค่ะ ขายออนไลน์ เป็นแม่ค้างานวัด แล้วก็ทำนา
อ๋อ อ๋อโอเค
ค่ะ
เออลืมถามว่ามันมาจากจังหวัดไหนเนาะมาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
ร้อยเอ็ดค่ะ
มาจากร้อยเอ็ดเลยนะบินตรงมาจากร้อยเอ็ดเลย
สาว สาวเมืองเกินร้อย
เออสามหมื่นเป็นร้อยนะคะรู้จักครูได้ไงรู้จักโรงเรียนเราได้ไง
คนก็ รู้จักครู <laughs> ติดตามครูมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว ตั้งแต่
ที่แล้ว
ครูเปิดสอนค่าคอร์สพันห้า
เออตั้งแต่พันห้าโอ้เนาะ
ที่นาเกลือค่ะ แล้วก็
เออ แต่ว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีไง
อ่าใช่
มันไม่สมเราเราต้องมาระดับนี้แหละแปดพันห้าอะไรเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ชื่อทิติชดารอดวินิตจ้ะ ชื่อเล่นสุภาพร
ฮะ
<laughs> ยาวไว้
เออ
เขาเขาเรียกมา
สุภาพรป้าคือเรียนแล้วคือสุภาพรหรือคืออะไร
จ้า <laughs>
เออ
มา
ค่ะ
มาจากโคราชจ้ะ
มาจากโคราชก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่
ก็ค้าขายทำนาค่ะทำทำปลูกผักขาย
ค้าขายทำนา ปลูกผักขาย
ค่ะ
เจอครูได้ไง
เพื่อนแนะนำมาค่ะค่ะ
เพื่อนแนะนำมาอ๋อถ้าเพื่อนแนะนำมานี่คือเวอร์อยู่แล้วเนาะอ๋อเพื่อนหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ จ้า
อ๋อเพื่อนหนึ่งนะคะก็คือประมาณว่าไปเพื่อนกลับไปดูพ่อเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาได้เดือนละแสน
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
เขาว่าอะไรจากเงิน
เขาเขาก็บอกว่าได้เยอะ
ได้เยอะมาดีกว่า
ก็มาเหอะดีกว่าอยู่บ้านเขาบอกค่ะ
ดีกว่าอยู่บ้านเนาะก็เลยตัดสินใจมาเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้เขาคือมีมีคนหนึ่งหลุดเนาะตัวเองก็เลยได้มาแทน
ค่ะ ค่ะปกติต้องเป็นเดือนกันยา
ปกติต้องเป็นของปัญญาเหมือนกัน ใช่ใช่มีเข้าออกเข้าออกก็คือคนนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อพนิดา ชื่อเล่นชื่อนีจ้ะ อายุสามสิบหก มาจากเชียงใหม่จ้ะ
โอ้โหตอนนั้นนี่ทำอะไร
<laughs> ฮะ อยู่บ้านทำสวนจ้ะ
ตอนนั้นทำอะไร อยู่บ้านนำสวนเออใครแนะนำมา
พี่ๆเขาแนะนำมาบอกว่าโรงเรียนนี้ดี นี่
ได้ได้เข้าไปดูในในอะไรบ้างไหมในโซเชียลบ้างไหม
อืม
เขาบอกว่าดีเธอก็เชื่อเขาเลย
จ้ะ
ใครเป็นคนตัวจะบ้างเลย
<laughs> อยากมาไง
อยากมา โอเคค่ะ
ค่ะ
ลีนนท์ศรีค่ะ ชื่อเล่นลินดาค่ะ มาจากขอนแก่น
ค่ะ มาจากขอนแก่นแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้อยู่ขอนแก่นนะ
ไม่ได้อยู่ขอนแก่นค่ะ ปัจจุบันอยู่ชลบุรี
ชลบุรีปกติทำอะไรอยู่คะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
มีสามีเลี้ยง
มีสามีเลี้ยง
สามีเลี้ยงดีมากเลยนะคะอีสานเนาะเออนะคะ รู้จักครูจากไหน
ใน Facebook และก็ TikTok ค่ะ
เออตามมานานแค่ไหนแล้ว
ตามมาได้สองสามปีแล้วค่ะ
สองสามปีแล้วเพิ่งตัดสินใจเนาะแต่ก็ยังดีกว่าคนบางคนนะสิบกว่าปี
ค่ะ
โอเคค่ะ เอาตบมือให้เพื่อนค่ะ อืมเอามาค่ะ ค่ะ
ชื่อกนกวรรณเภาแก้ว ชื่อเล่นเกตค่ะ มาจากศรีสะเกษค่ะ
ค่ะ จากศรีสะเกษเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ ที่ทักที่เราเราเจอกันตอนครูไลฟ์สดเนาะ
ค่ะ
แกก็ทักมาจองแทนที่จะไปสมัครงานทักมาจองนวดเรียนนวดเลยเพราะตอนนั้นอยู่ศรีสะเกษเลยเหรอคะ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่
ทำเกษตรเนี่ยค่ะ
เกษตรแล้วคิดยังไงอยากจะมามาเรียนนวด
ก็อยากมีงานทำเนี่ยค่ะ
อยากมีงานทำอายุเท่าไหร่แล้วบอก
หาชิบหาค่ะ
ห้าสิบห้าจะเป็นกายแห้งแล้วเจ้า เจอครูทางไหนคะ
ทาง Facebook นี่แหละค่ะทาง
ทางเฟซบุ๊กก็เลยตามมาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อศักจินีค่ะ ชื่อเล่นบิว
อืมอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุยี่สิบหก
อายุหกโอ้มีมูอยู่ ตอนนี้ทำอะไรคะ
ขายส่งอาหารแช่แข็ง
โอ้ที่ไหนนะ
อุดร
อยู่อุดรอ๋ออ๋อชาวชาวอุดรอำเภอยัง
อำเภอหนองหาน
อำเภอหนองหานอยู่ไกลกันอยู่
อ้าวครูอยู่ไส
ผู้อยู่อำเภอเมือง ไกลไหม
ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบโลนี่ละ
โอ้ไอแล้วก็รู้จักครูได้ไง
แม่ส่งมา
อ๋อแม่เป็นหมอนวดเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแม่ทำนวดอยู่
ค่ะ แม่ทำอยู่รัสเซียตอนนี้
อ๋อแม่ทำอยู่รัสเซีย
แม่เคยเคยมาเรียนนี่มั้ง
อ๋อแม่เคยมาเรียนอยู่ที่นี่แม่ชื่ออะไร
ค่ะ ชื่อนุช
ชื่อนุชเหรอเราต้องเห็นต้องได้เห็นหน้าเนาะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวขอดูรูปหน่อยเนาะ
ค่ะ หน้าเหมือนหนูนี่แหละค่ะ
อ๋อสวยๆมาหนูเนี่ยเอ๊ะคุณไม่ค่อยคุ้นนะสวยๆเนี่ยโอเคค่ะ ส่งให้เพื่อนค่ะ
ชื่อกตัญชลีก้อนทรัพย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อกล้วยนะคะ เอามาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
อายุสามสิบหกค่ะ
สามสิบหกพอดีพอดีเลยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะคะ
เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ
โอ้โหคือคนของธุรกิจบ้าน
เป็นเจ้าของฟาร์มหมูค่ะ ค่ะ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
เออเออทำไมมาเรียนนวดล่ะคะทีนี้
เอ่อ มีแฟนฝรั่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ คบก็มีแพลนว่าจะไปจะไปอยู่กับเขาที่ออสเตรเลียค่ะ
อ๋อก็เลยมาเรียน
ก็เลยคิดว่าไม่อยากไปแบบ ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย อย่างน้อยมีอาชีพติดตัวไปก็ก็ยังดีกว่าเราไปเริ่มต้นที่เป็นศูนย์นะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็สนใจอยากจะมาที่พัทยา
อืมอืม
ค่ะ อยาก เพราะว่าพัทยาเนี่ยมีฝรั่งเยอะเนาะเราก็ได้ฝึกภาษาด้วย
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาส มากกว่าค่ะ
อืมแล้วรู้จักครูทางไหนคะ
อ่ารู้จักทาง TikTok ค่ะ
ทาง TikTok
ค่ะติดตามก็จริงๆดูดูที่เรียนมาหลายที่มากค่ะทั้งในกรุงเทพด้วยแล้วก็ที่ที่พัทยาภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ชอบอยากอยากจะไปเที่ยวเพราะเหมือนเหมือนกับว่าเรามาเรียนที่พัทยาเนี่ยเราได้มาเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะทำอยู่ที่นี่ไม่ไม่นานแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้มาเที่ยว
เยอะมาก อืมอืม อืม เออก็เลย
อ่าค่ะก็เลย
ก็เลยตัดสินใจมาทางนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ